จิมมี่หนุ่มไฟแรงที่พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเขาเปรียบอาหารทุกจานที่เขาทำคืองานศิลปะชิ้นเอก
สวัสดีครับ จิมมี่ ปณิธิ ตั้งสัตนันท์อายุ 23 ปี ตอนนี้ก็มีช่วยเหลืองานที่บ้านเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว เริ่มต้นทำอาหารตั้งแต่มัธยมครับ ก็ทำอาหารให้เพื่อนกินโรงเรียนมีวิชามาให้ทำอาหารหลังจากนั้นก็สนใจไม่ค่อยชอบทำอาหารแบบธรรมดาครับทำทั้งทีก็คือต้องทำให้มันอลังการเหมือนวาดภาพศิลปะ ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนมีความสามารถ ผมเก่งในเรื่องอาหารมากกว่าหลายๆคน ผมติด1ใน top 10 ที่ได้ผ้ากันเปื้อนแน่นอนครับ
จิมมี่ครับ
ครับเชฟ
คุณคิดว่าใครในที่นี้ฝีมือดีที่สุด
ผมว่าพี่สันครับ
งั้นแสดงว่าคุณสู้เขาไม่ได้
สู้ได้ครับเชฟผมสามารถสู้พี่สันได้แน่นอนครับ
แล้วคุณกับเตอร์ใครเก่งกว่ากัน
ผมสิครับ
ตกลงใครเก่งกว่ากันครับคุณหรือเตอร์
ผมครับเชฟเก่งกว่าเตอร์แน่นอนครับผม
แล้วคุณคิดว่าคุณหน้าตาดีกว่าเตอร์ด้วยเหรอ
โอ้โหเชฟผมส่องกระจกทุกวันครับ
เขาขี้โม้
เตอร์ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
แล้วคุณคิดว่าไงที่จิมมี่เขาพูดอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าหล่อไม่หล่อผมฝีมือดีกว่าเขาแล้วกันอ่ะ
ถ้างั้นคุณสองคนขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครับเชฟ
ขอบคุณเชฟ
จิมมี่ครับ
สวัสดีครับเชฟ
คุณมีเวลา 45 นาทีคิดออกหรือยังว่าจะทำเมนูอะไร
ครับผม คิดออกแล้วครับวันนี้ที่ผมจะทำเป็นลาซานญ่าเป็นลาซานญ่าที่เชฟไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าผมจะนำแป้งลาซานญ่าออกไปจากในเมนูนี้โดยใช้แผ่นแป้งเวียดนามผมอยากกินลาซานญ่าที่ห่อกรอบครับ
คิดว่าความคิดสร้างสรรค์มีใช่ไหมครับ
มีครับเพราะว่าในจานนี้เชฟจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ
ถ้างั้นเร่งเลยนะครับ
ขอบคุณครับเชฟ
ที่จานนี้เชฟไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับเพราะว่าผมคิดมันขึ้นมามันก็เลยเป็นเมนูที่ผมสร้างขึ้นมา
เหลือเวลาเพียง1 นาทีเท่านั้นชิมทุกอย่างก่อนลงจานได้ยินไหมครับ
พอใจกับเมนูตัวเองมากครับความสร้างสรรค์ชูวัตถุดิบหลักแล้วก็รสชาติผมชิมผมเป็นคนปรุงมันกับมือเค็มหวานเปรี้ยวครบวงจร
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายกมือ
จิมมี่ค่ะ
ถูกเรียกเป็นคนแรกตื่นเต้นที่สุดแล้วครับมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกรรมการจะชอบหรือเปล่าเพราะว่าผมทำออกมาตามที่วางแผนไว้ทุกอย่างทุกประการครับ
อธิบายจานนี้ให้เราฟังครับ
จานนี้ผมให้ชื่อว่าเป็นลาซานญ่าในฝันครับผมเริ่มจากการที่เอาเนื้อหางวัวมาสับเพื่อลดความเหนียวของมันแต่ยังคง keep texture ความเด้งของหางวัวอยู่นะครับผม top ด้วยชีสพาร์มาซานครับที่เกิดมาคู่กับลาซานญ่าอยู่แล้ว ข้างบนจะเป็นซอสบิชาเมลครับ มาทำเป็น espuma เพื่อให้ลดความหนักของนมแป้งครับ ผม top สุดท้ายด้วยแป้งเวียดนามเอามาเผาไฟครับแล้วก็ smoke ด้วยไม้แอปเปิลครับเพื่อเพิ่ม texture ความกรอบของขอบลาซานญ่าที่ผมชอบ
อย่างแรกเลยนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ คุณได้เปลี่ยนรูปแบบลาซานญ่าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นในเวอร์ชันของคุณเอง เชฟเห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ที่เราคิดขึ้นมา พูดถึงเรื่องหางวัวก็คือนำมาสับเชฟยังได้รสชาติสัมผัสที่ดี มีรสชาติของซอสที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นตัว bechamel espuma หรือว่าซอสขาวที่คุณฉีดลงไปบนหางวัว จานนี้ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับ
ขอบคุณมากครับ
ตัวโบโลเนสรสชาติเข้มข้น ถึงแม้คุณจะสับมัน มันก็ยังมีความรู้สึกที่ออกมาเป็นหางวัวอยู่ มีทั้งความนุ่มและความเด้ง คุณใส่เอ็นลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
มีหน้าล่ะ ถ้าคุณไม่ใส่ลงไป มันจะกลายได้แค่เหมือนเป็นเนื้อบดธรรมดา
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่าเหมือนกินหางวัวที่มีซอสโบโลเนสเคลือบอยู่ทุกชิ้นมาเลย อร่อยเต็มปากเต็มคำ เก่งมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็คือไร้ที่ติเลยครับ เชฟไม่มีติตรงไหนแม้แต่นิดเดียว texture ดี ความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยม อร่อยมาก
Haley Konya, H group.